หยุดนะเว้ยอย่าหนีนะ หยุดนี่ หยุดนี่อย่าหนีนะเว้ย หายไปไหนแล้ววะ อย่าให้กูเจอนะเว้ย
มุก พวกมันไปแล้ว
เราจะทำไงกันดีอะพี่อติ มุกไม่อยากอยู่แบบหลบๆซ่อนๆแบบนี้แล้วอะ
มีแค่สี่พันเองอะ เงินแค่นี้เราจะเอาไปทำอะไรได้อะ
ก็ ทำหน้าที่เราทำไหวแล้วกันก็พอมุก มุก พี่คิดออกแล้ว ว่าเราจะทำอะไร
ทำอะไร
เราขายไก่ทอดกัน
ขายไก่ทอด แล้วพี่ติทำเป็นเหรอ
พี่เคยเห็นแม่พี่ทำ ไม่น่ายาก
อืม ไม่เห็นอร่อยเลยอะพี่อติ เราเหลือเงินแค่สามพันเองนะ มุกว่า เอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม
เต๊ะ ฉันรู้แล้วว่าแกอยู่ในบ้านอ่ะออกมาเดี๋ยวนี้ด้วย
พี่ปอยมา มุกไปซ่อนก่อนเร็วเร็ว
เต๊ะถ้าแกไม่ออกมาก็ฉันจะเข้าไปนะ เต๊ะ เฮ้ย ถ้าพวกแกไม่ออกมาฉันจะพังข้าวของในบ้านแกนะเว้ย อะไรวะเนี่ย ไก่อะไรวะเนี่ย รสชาติหมาไม่แดก กินเข้าไปได้ไงวะ นั่นแน่ เฮ้ย มาเนี่ย
พี่บอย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 อย่าทำอะไรมุกเลยนะครับ ผมมีเงินอยู่ ผมผมมีอยู่สามพัน พี่เอาไปก่อนได้ไหม
สามพันก็สามพัน แต่นี่ฉันคิดค่าดอกนะเว้ย แต่ฉันจะไม่หักเงินต้นจากแก และจำเอาไว้ด้วย ถ้าขืนพวกแกสองคนยังหนีฉันอีกแล้วก็ พวกแกสองคนเละแน่
เราจะทำยังไงกันต่อดีอะพี่อาติ
มุก ที่ เป็นอะไรกันอะทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นอะ
เปล่า พี่อาติแค่ทอดไก่ไม่อร่อยอะ
แค่ทอดไก่ไม่อร่อยเนี่ยนะต้องเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอ งั้น ฉันว่าฉันมีอะไรจะแนะนำ นี่ไง ชูรสยายปูผงหมักไก่ทอดหาดใหญ่แบบสำเร็จรูปนะที่บ้านฉันเนี่ยกินทุกวันเลยอร่อยมากแถมทำง่ายด้วยนะซื้อได้ที่ไทยฟู้ดนะ
พี่อาติ เราจะทำยังไงกันดีอะ ตอนนี้เราไม่มีเงินเหลือแล้วนะ
มุก
อะไร
อะไรพี่อติ
มุก
อะไรล่ะ
มุกดูนี่นะ
แหวนทองที่เราตามหาตอนนั้นนี่คะ อยู่ใต้โต๊ะเองเหรอ
ใช่ เรามีหวังแล้ว
พี่อาติคะ เราไม่รีบไปหน่อยเหรอคะ เรายังไม่ได้ลองทำแล้วก็ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะ
แต่เราไม่มีเวลาแล้วนะมุก
แต่ร้อนๆเลยพี่
อืม อร่อยมากพี่อติ ประหยัดเวลาแถมยังลดต้นทุนเราด้วยเนี่ย
มุก เนี่ยแหละ หนทางปลดหนี้ของเรา
อร่อยจริงอ่ะไก่นุ่มด้วย อืมของขายดีเนี่ย
เฮ้ ย นี่ ไก่ทอดของพวกแกเนี่ยรสชาติแย่ขนาดนั้นน่ะ ยังมีหน้ามาขายกันอีกวะฮะ
พี่ปอยผมเพิ่งเปลี่ยนสูตรใหม่ครับพี่ปอยลองชิมดูรสชาติอร่อยเข้มข้นแน่นอน
นี่เหรอ เฮ้ย อืม อืม อร่อยกว่าเมื่อวานนี่อ่ะอืมเฮ้ย อืม เฮ้ยเฮ้ยลืมเลยลืมเลย เฮ้ย เงินที่ติดฉันเอามามาเร็วๆ
เออเงิน เออ พี่ปอยคือ วันนี้ผมมีแค่นี้ครับผมยังไม่ได้ทันได้ขายของเลยอ่ะงั้นพรุ่งนี้ได้ไหมพี่ปอยผมสัญญานะว่าวันพรุ่งนี้ผมจะจ่ายให้เยอะกว่าวันนี้แน่นอน นะครับ
อ่า ถือว่าพวกแกน่ะรู้จักทำมาหากินอันนี้ฉันเข้าใจได้ แต่พวกแกสองคนน่ะอย่าคิดหนีอีกเหมือนรอบก่อนนะเว้ยไม่งั้นพวกแกโดนแน่
ไม่หนีแน่นอนค่ะ
เออ ฮัลโหลครับเฮียว่าไงครับ หกร้อยชุด เย็นนี้เลยเหรอครับ เออ ได้ได้ได้ครับเฮียครับครับได้ครับ ครับเฮีย เฮ้ย พวกแกสองคน ฉันมีข้อเสนอสนใจไหม
เขาเสนออะไรพี่
ฉันอยากให้พวกแกสองคนเนี่ย ทำไก่ทอดให้ฉันทั้งหมดหกร้อยชุดภายในหกโมงเย็นนี้
ได้ครับ
ถ้าพวกแกทำได้ นี่ทั้งหมด ฉันจะยกให้แล้วกัน
ได้ครับได้แน่นอนพี่ปอย
แน่นะ ถ้างั้นแกทำส่งเย็นนี้ที่สนามกีฬา อย่าให้สายแม้แต่วินาทีเดียวนะเว้ยไม่งั้นพวกแกโดนแน่
ได้เลยครับพี่ปอยหกโมงเย็นเจอกันที่สนามกีฬาครับไก่หกร้อยชุด
พูดแล้วนะ
พี่อติ พี่บ้าไปแล้วหรือไงฮะหกร้อยชุดเราเหลือเวลาแค่หกชั่วโมงเราไม่ทันหรอก
พี่มีแผนมุก เราทำกันแค่สองคนยังไงก็ไม่มีทางทันแน่นอนมุกเราต้องหาคนมาช่วยมุกครับ
เย้ ช่วยช่วยหน่อยไอ้เทผงหน่อยนะ
อะไรนะ
ผงหมักไก่ทอดใช้เวลาในการหมักไม่ถึงชั่วโมงเราจะแบ่งหมักเป็นสามรอบหลังจากหมักรอบแรกเสร็จเราก็จะแบ่งคนไปทอดไก่ แบ่งคนไปหุงข้าวแล้วก็แบ่งคนไปใส่ถุงจัดเป็นเซตๆแล้วหลังจากนั้น เราก็จะจ้างวินมอเตอร์ไซค์
ฮะ ทำไมต้องเป็นมอเตอร์ไซค์อะพี่อติ ถ้าเราจ้างมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราต้องจ้างหลายคันแล้วก็เสียเงินปะทำไมถึงไม่จ้างรถยนต์คันเดียวไปเลยอะ
พอเรื่องเวลาไงมุก เวลาที่เราไปส่งมันเป็นเวลาหลังเลิกงานซึ่งรถจะต้องติดแน่นอนแล้วเราจะใช้เวลาในการไปส่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะ แต่เราจะขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งซึ่งจะใช้เวลาแค่ ยี่สิบนาที พี่ครับพี่
เร็ว วินไอเร็ว
ฝากไปส่งที่สนามกีฬาทีนะครับสนามกีฬานะครับพี่ขอบคุณครับ
เร็วพี่อติ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะพี่
เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ แต่แค่เราปลดหนี้ได้เนี่ยแค่นี้มุกก็หายเหนื่อยแล้ว วิ่งเยอะมาก
วันนี้พวกแกสองคนทำได้ดีมาก เอาเป็นว่า หนี้สินทั้งหมด ฉันยกให้แล้วกัน
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอให้โชคดี ไปเจอกัน
ขอบคุณนะพี่ปอย
ขอบคุณนะคะ พี่อติ ต่อจากนี้ไปเลยเราจะไม่มีหนี้แล้วนะ นี่ เพราะชูรสยายปูแท้เลยทำให้เราผ่านวันนี้มาได้เนี่ย
ใช้เวลาหมักก็ไม่นาน ไม่ต้องปรุงเพิ่ม แถมประหยัดต้นทุนด้วย